สนับสนุนโดยบัตรเครดิตกสิกรไทย บัตรที่ทำให้หัวใจเต้นแรง
สวัสดีค่ะ วันนี้ MadameMango จะพาคุณผู้ชมมาพบกับนักธุรกิจชื่อดังนะคะ ที่เขาตกเป็นจำเลยสังคมมากว่า สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะ หลังจากมรสุมของชีวิตห่างหายไปแล้ว เขาจะมีชีวิตดำเนินต่อไปอย่างไรบ้าง มีเรื่องเล่าจากประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาอย่างไร รวมทั้งไลฟ์สไตล์ที่จะได้เจอเขาในวันนี้ในบ้านธรรมวัฒนะจะเป็นยังไงบ้าง เราจะไปพบกับเขาเลยค่ะ คุณนพดลธรรมวัฒนะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็มาอยู่กับคุณนพดลธรรมวัฒนะแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามเลยเพราะว่าตอนนี้เป็นที่ฮอตเนาะ
โอ้เหรอฮะ
คนพูดถึงเยอะมาก หลังจากว่าศาลตัดสินยกฟ้อง เป็นยังไงบ้างคะ ความรู้สึกนี่ครั้งที่สองแล้วนะคะ
ครับ
โล่งอกไหมคะ
จริงๆเรื่องนี้ผมว่าจะถือว่าฮอตตลอดกาลก็ได้นะฮะเป็นข่าวดีเด่นตั้งแต่ปี
<laughs> สิบเอ็ดปีแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ค่ะ
สี่สิบสอง นะฮะ ครั้งหนึ่งแล้วก็ปี สี่สิบหก ก็ครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็รวมทั้งหลังจากศาลมีคำพิพากษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นศาลอุทธรณ์
อืม
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
ครับ ก็ จริงๆแล้วในเรื่องคดีเนี่ยผมเชื่อมั่นมาโดยตลอดนะฮะว่าท้ายที่สุดเนี่ยขบวนการยุติธรรมของบ้านเราเนี่ยก็ยังจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้
อืม ค่ะ
แม้ว่าขบวนการยุติธรรมมันจะมีหลายขั้นตอนก็ตามนะครับ
อืม
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อมีการพิสูจน์พยานหลักฐานกันในศาล
ค่ะ
นะฮะศาลท่านก็จะกลั่นกรองแล้วก็ตัดสินโดยไม่เอากระแสมาเป็นธงนำนะฮะ
<laughs>
ก็ต้องว่ากันด้วยพยานหลักฐานแล้วก็ผมก็เชื่อโดย ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ค่ะ อืม
นะฮะ ในเรื่องของคดีเนี่ยถามว่าวิตกไหมผมคงไม่ได้วิตก ตรงนั้นเท่าไหร่เพราะผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่สิ่งที่ผมเครียดแล้วก็วิตกมากก็คือ ในระหว่างที่มีการรื้อฟื้นคดีเนี่ยมันมีการบิดเบือนข้อเท็จจริง
จากไหนคะ
ทั้งจากพยานหลักฐานก็ดีนะครับหรือจาก การที่มีขบวนการที่นำออกไปสู่สาธารณะนะฮะโดยใช้ผมต้องเรียกว่าใช้สื่อเป็นเครื่องมือได้อย่างดีเลยทีเดียว
อืม อ๋อ ประมาณว่าสื่อถูกหลอกใช้อย่างนี้ป่ะคะ
นะฮะ ผมก็ก็รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นก็ว่าได้เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
สื่อก็นำเสนอโดยไม่ได้มีโอกาสที่จะกลั่นกรองข้อเท็จจริง
อืมค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันขณะนั้นเนี่ยผมก็อีกด้านหนึ่งของผมเนี่ย ผมก็มานำเสนอข้อเท็จจริงให้ฟังแต่ว่าดูเหมือนว่าเอาละต้นทุนของผมขณะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นฆาตกรสังคมตราหน้าไปแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ มันโหดร้ายทารุณจริงๆครับมันรุนแรงจนกระทั่ง ร้านค้าผมเนี่ยพนักงานเนี่ยต้องมารายงานทุกวันเลยว่ามีคนเนี่ยมาต่อว่าพนักงานในร้านค้าว่าเจ้านายเธอมันเป็นฆาตกรฆ่าได้แม้กระทั่งพี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม โอ้โฮ ค่ะ นี่ตกเป็นจำเลยสังคมตอนนั้นรู้สึกมันกดดันหลายๆด้านไหมคะ
โอ้โหมันเป็นสภาพที่เหมือนกับตกนรกทั้งเป็นนะฮะในขณะนั้นเนี่ย
พี่ ค่ะ อืม
ผมได้รับความเสียหายทุกด้านเลยโอกาสที่เรา ขณะนั้นวัยผมก็อยู่ในวัยที่ยังแข็งแรง
อืม
นะครับ สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคม
ทำธุรกิจด้วย
แม้ว่าผม ผมจะธุรกิจของผมจะเป็นธุรกิจทางภาคเอกชนแต่ว่าผมก็ดูแลพนักงาน
อืม
ในบริษัทเนี่ยหลายร้อยชีวิตมาก สี่ห้าร้อย
ค่ะ
คนนะฮะ
ค่ะก็มีผลกระทบหมดเลยใช่ไหมคะ
มีผลกระทบหมดเลยทีเดียว
อืม
จนกระทั่ง เดือนเมษายนปีสี่เจ็ดเนี่ยผมต้องตัดสินใจขายหุ้นส่วนในบริษัทบาริคลอฟเนี่ยให้กับชาวต่างชาติไป ถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เลยทีเดียว
ค่ะเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ในราคาที่ขาดทุนด้วยนะครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าผมปล่อยให้เป็นสภาพไปอย่างนี้ในขณะที่ผมเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาดูแลธุรกิจ
อืม
แล้วก็ต้องมาโฟกัสในการที่จะแสวงหาความจริงนะฮะเอาเอามาต่อสู้เป็นพยาน ในในศาล
อืม
นะฮะใช้เวลายาวนานมากนะฮะ
ต้องขึ้นศาลบ่อยๆด้วยต้องหาข้อมูลด้วย
ขณะนั้นขึ้นศาลเนี่ยเรียกว่าเป็นอาชีพเลยนะฮะและศาลเนี่ยเขาก็จะใช้
<chuckles>
เรียกว่ากระบวนการวิธีนัดต่อเนื่องคดีของผมเนี่ย
อืม ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะฮะนัดขึ้นศาลเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัส
อืม
นะครับก็จะมีว่างวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ออฟฟิศก็หยุดใช่ไหมครับ
ก็แทบไม่ได้ทำงานเลยงานประจำไม่มีงานประจำเรากลายเป็นขึ้นศาลแทน
ครับ ครับ แล้วขึ้นศาลเนี่ยบางครั้งเนี่ยถึงสืบพยานถึงมืดเลย
ค่ะ
จนกระทั่งดรเฮนรี่ซีลีเนี่ยออกปากชมเลยนะฮะเพราะว่าดรเฮนรี่ซีลีมาเนี่ยศาลสืบดรเฮนรี่จนมืดเลยนะฮะมืดค่ำดึกเลยอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
เสร็จสืบดรลีเสร็จดรลีบอกว่าขออนุญาตพูดกับศาลหน่อยได้ไหม
อืมอืม
ก็พูดกับศาลบอกว่า ศาลประเทศไทยเรานี่ขยันจริงๆเลยบอกว่าถ้าประเทศเขาผู้พิพากษาขยันแบบศาลไทยเนี่ย ประเทศอเมริกายังจะเจริญกว่านี้อีกแยะ ครับ
<laughs> ก็รวยเลยใช่ไหมจริงๆแล้วค่าเสียหายตอนที่เราแบบสูญเสียรายได้แล้วก็ต้องขายหุ้นต้องดูแลพนักงานมันเยอะแยะขนาดไหนคะ
โอ้โหมันประเมินไม่ได้เลยครับที่สำคัญคืออชื่อเสียงซึ่งผมเองเนี่ยประกอบธุรกิจมาเนี่ย
อืม ค่ะ
โปร่งใสขาวสะอาดตลอดสีเทาผมก็ไม่ทำธุรกิจนะฮะ
อืม อืมค่ะไม่มีเหล้าบุหรี่ยาอะไรไม่มีเลย
ครับ ไม่มีอะไรที่เป็นสีเทาเลยนะฮะผมค้าขายเสื้อผ้าธรรมดาอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ผมก็เจริญรอยตามคุณแม่มาตลอดคุณแม่ก็สอนให้เราเป็นคนดี
อืมค่ะ
นะครับ ตรงนี้เนี่ยชื่อเสียงที่ผมทำมา ได้มาผมได้รับรางวัลอะไรมาต่างๆเนี่ยนะฮะมันก็ถูก
อืม
discredit ไปทำให้เสียหายไปไปหมดเลยนะฮะ
อืม
ความเสียหายขณะนั้นเนี่ย ผมบริจาคเงินให้กับสมาคมดนตรีเพื่อคนตาบอด
อืม
จากการขายหนังสือของผมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เป็นเป็นล้าน
ชื่อหนังสือว่า
เขาว่าผมห้าฆ่าพี่ห้างทองขณะนั้นเป็นหนังสือขายดีนะฮะ
เขา เออ คือคนอื่นเขาก็ทำกันหลายเล่มเหมือนกันแต่ว่าเราก็ลุกขึ้นมาทำด้วย
ใช่ ผมตอนนั้นผมมีความจำเป็นต้องทำเพราะว่า
เหมือนอยากจะคลีนตัวเองป่ะคะ
กระแสทั้งทางสังคมแล้วก็ทางสื่อเนี่ยดูเหมือนว่าผมจะถูกโจมตีแต่ฝ่ายเดียวเลยนะฮะคือเป็นเป็นจำเลยสังคมผมไม่มีทางอื่นใดผมก็เลยลุกขึ้นมาเขียนหนังสือเล่มแรกผมใช้เวลาเขียนเพียงสองอาทิตย์เพราะทำไมถึงทำได้
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อัดอั้นมาก
เพราะว่าเขียนเรื่องจริงเนี่ยมันไม่ต้องแต่ง
<laughs> อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็เขียนออกมาได้อย่างรวดเร็ว
พลั่งพลูหมด
ครับ
ทุกเรื่องอืม
ครับแล้วก็ประกอบเอกสารหลักฐานต่างๆซึ่งผมเชื่อว่าหนังสือทุกเล่มที่ผมเขียนขณะนี้เนี่ยได้กลายเป็นอุทาหรณ์
ค่ะ อืม
นะกลายเป็นกรณีศึกษา
ค่ะ
นะฮะที่สำคัญที่เอาไปใช้กันใน
อืม
ใน
ในวิชากฎหมาย
หลายเคสของการศึกษา
ค่ะแล้วก็เรื่องการแพทย์ด้วย
ไม่ใช่แค่นิชากฎหมายอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ย มีนักข่าว ใหญ่ท่านหนึ่งทำข่าวหน้าหนึ่งของมติชน
ค่ะ
ก็ไป ศึกษาปริญญาโทนิเทศศาสตร์ที่จุฬา
อืม
ก็เอาเคสของผมเนี่ยไปทำวิทยานิพนธ์
ค่ะ
กลายเป็นวิทยานิพนธ์ดีเด่นนะฮะ
โอ้โห
<laughs> ได้เป็นวิทยานิพนธ์ดีเด่น
เนี่ยมาจากชีวิตจริงเราเลย
ใช่ฮะ
อืม
คือ เคสนั้นเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยคือเขายกขึ้นมาสี่สิบตัว สี่สิบเอ็ด ตัวอย่าง
อืม
สี่สิบ ตัวอย่างที่ทุกคนที่ถูกเสนอข่าวในทิศทางที่เป็นอย่างผมเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่นานอย่างผมนะ
ค่ะ
ทุกคนเจ๊งหมดเลยฮะ
อันนี้แต่เราอันดับหนึ่งอยู่
เจ๊งหมด แต่ผมเนี่ยมีอยู่คนเดียวที่ลุกขึ้นมาต่อโต๊ะทุกวันทุกวันนะฮะ
<laughs> เออ
อาชีพผมตอนนั้นมันเปลี่ยนไปเลยนะผมตอนเช้าผมก็จะนั่งนั่งดูข่าวว่าหมอพรทิพย์จะไปวิ่งออกช่องไหนบ้าง
แล้วเราก็คอยตาม
ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะฮะแกให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วิทยุเสร็จแล้ววิ่งลอกเลยวิ่งลอกจากช่องสามห้าเจ็ดเก้าเนี่ยโอ้โหวิ่งไปตลอด
คุณนพดลเหมือนเป็นเงาตามคุณหมอเลยนะ
ผมต้องตามครับเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้ไงฮะที่บอกว่ามันเป็นความเครียดที่แค่บิดเบือนข้อเท็จจริงตลอด
อืม อืม อืม
นะฮะตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ฮะเลยทำให้สังคมเนี่ยโอ้โหสับสนปั่นป่วนนะฮะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันก็เป็นเครื่องบั่นทอนของไอ้ขบวนการและก็มาตรฐาน
อืม
ขบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเรา
อืม
นะฮะมาตรฐานของนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะอันนี้เองหรือเปล่าคะที่ว่ามีข่าวว่าเนี่ยพอศาลตัดสินครั้งที่สองแล้วศาลอุทธรณ์แล้วว่ายกฟ้องเพราะว่าไม่มีไม่มีมูลเหตุพอที่ว่าจะฆ่าพี่ชายได้ไม่ใช่การฆาตกรรม คุณนพดลก็จะฟ้องกลับคุณหญิงหมอ
ไม่ได้นะฮะคำพิพากษาของศาลเนี่ยก่อนที่ศาลจะพิจารณาประเด็นการกล่าวหาเนี่ยศาลเขียนไว้ทั้งสองศาลนะฮะ
ค่ะ
จะต้องวินิจฉัยก่อนว่า คดีนี้เนี่ยเขาฆ่าตัวตายหรือถูกฆาตกรรม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเมื่อศาลอ่านไปแล้วเนี่ยหลักฐานทุกอย่างมันปรากฏว่าเขาฆ่าตัวตายไม่มีหลักฐานที่บ่งบอกว่าเป็นการฆาตกรรมจึงไม่มีประเด็นอื่นที่จะต้องพิจารณา
อืม
นะฮะไม่มีไม่จะพิจารณาถึงตัวจำเลยไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
นะทีนี้ความเข้าใจผิดแล้วก็บทคัดย่อของหนังสือเนี่ยก็จะมักจะเขียนว่าไม่มีพยานหลักฐานพอ
อืม ค่ะ เออ
เป็นคดีที่แปลกประหลาดครับเป็นคดีที่จำเลยเนี่ยไม่เคยขอเลื่อนศาลเลยแม้แต่นัดเดียว
ไปตลอด
นะฮะตรงกันข้ามฝ่ายโจทก์เนี่ยหาเหตุจะเลื่อนศาลอยู่เรื่อย
อืม
อ้างเหตุว่าตามพยานไม่ได้บ้างเพราะพยานเคยรับใช้อยู่บ้านนี้แล้วย้ายภูมิลำเนาไปแล้วออกจากนี้ไปผมบอกไม่ต้องเลยเดี๋ยวผมตามให้
โอ้ ค่ะ พวกคนใช้คนในบ้านอะไรต่างๆนานาคนสวนคนอะไร
ที่ที่ออกไปแล้วอะนะฮะออกไป ใช่
เดี๋ยวผมตามให้เอง
ผมตามให้แล้วออกค่ารถให้เขามาเป็นพยานให้โจทก์ด้วยอันนี้เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
อำนวย อำนวยความสะดวกทุกอย่าง <laughs> เออเออเป็นจำเลยที่ดีมากนะดีที่สุดในโลกเลยเนี่ย
แล้วก็ ใช่ ครับแล้วก็ไม่มีพฤติการหลบหนีไม่มีพฤติการที่จะไปข่มขู่พยานอะไรที่ไหนเลยนะครับให้ทุกคนมาเบิกความตามสบายได้เลย
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ และทีนี้ประเด็นนี้คือจะฟ้องกลับไหมทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง
ผมฟ้องกลับไปแล้วจริงๆนะฮะผมที่สำคัญผมฟ้องแพทยสภาไปก่อนที่ศาลชั้นต้นจะมีคำพิพากษาคือตั้งแต่ปี
อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใช่ไหมมิถุนา สี่สิบเก้า ตอนนี้ก็เกือบห้าปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าผลการพิจารณาคิดดูพิจารณาประเด็นเดียวนะศาลพิจารณาตั้งไม่รู้กี่สิบประเด็นนะฮะ <laughs> ประเด็นเดียวเรื่องจริยธรรมเนี่ยนะครับ ขณะนี้เนี่ยเกือบห้าปีแล้วยังไม่มีผลเลยพอท้ายที่สุดผมถึงต้องตั้ง
อืม
ข้อกังขากับแพทยสภาว่าแพทยสภาเนี่ยจะมีไว้เพื่ออำนวยประโยชน์สุขให้กับประชาชนหรือว่า
อืม
หรือว่าจะดูแลปกป้องพวกพวกตัวเอง
อืม
หรือฮะเพราะว่าไอ้ ทางกฎหมายก็ดีนะฮะในทางกระบวนการยุติธรรมไอ้การอำนวย
ค่ะ
ประโยชน์แห่งความยุติธรรมที่ล่าช้านั้นเนี่ยมันก็คือความไม่ยุติธรรมนั่นแหละ
อืม
นะครับ
ค่ะก็กำลังหาแบบจริยธรรมที่มันเป็นรูปธรรมหรือเปล่าเขาหายากมากอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ครับก็ถึงผมถึงว่าที่ มิสไทยแลนด์ปีนี้ที่ชนะประกวดเพราะว่าที่คำถามที่ถามว่าเรียนวิชากฎหมายเรียนอะไรก็ดีเนี่ยเห็นว่าวิชาไหนสำคัญเห็นคำตอบนั้นสำคัญมากเลยใช่ไหมฮะบอกจริยธรรม
<laughs> อืม จริยธรรม อืมเพราะคนจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้
ใช่ไหมฮะ คนเราต้องมี
มันต้องเป็นคนดีด้วย
ใช่ ผมถึงบอกว่าในวงการวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นแพทยสภาก็ดีอะไรเนี่ยจะหาบุคลากรมาเนี่ยที่อยู่ในอันดับที่
อืม
อ่าอ่าอยู่ในอ่าขบวนการของขบวนการยุติธรรมเนี่ยจะต้องหาคนที่มีความรู้
อืม ค่ะ
และก็ต้องมีคุณธรรม
อืมอืม
นะฮะควบคู่กันไปมีความรู้อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีคุณธรรม
ค่ะ ค่ะตกลงฟ้องคุณหมอก็คือ
นะครับแต่ หมอหมอพรทิพย์เนี่ยผมยืนยันได้เลยว่าเธอมีทุกอย่างเลยนะฮะที่ไอ้วิธีการที่จะทำนำเสนอวิธี พี อาร์ อะไรต่างๆเนี่ยจนสื่อทุกสื่อต้องต้องยอมใช่ไหมฮะแต่ขาดอยู่สองอย่าง
ดูเหมือนคุณนพดลนี่ ค่ะ
ขาดความรู้กับคุณธรรมเพราะว่าขนาดรอยช้ำหมอยังดูไม่เป็นเลยนะ
โอ้ เดี๋ยวคุณหมอ เดี๋ยวคุณหมอฟ้องเนี่ย
โอ้ฟ้องได้เลยครับเพราะว่าผมพูดเรื่องจริงนะฮะในรายงานก็รอยช้ำก็รอยช้ำยังดูไม่เป็นเลยเนี่ยรอยช้ำเนี่ยผมว่าเป็นหลักสูตรวิชาแพทย์ที่เรียนชั้นต้นๆสัตวแพทย์ก็ดูเป็น
ค่ะ เออ อืม อืมอืม โอ้โหเล่นถึงขนาดนั้น แล้วทีนี้จะมี มีฟ้องเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ผมฟ้องไปแล้วแต่ว่าศาลเนี่ยสั่งจำหน่ายคดีให้รอผลของคดีนี้สิ้นสุดใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งณวันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดหรือไม่นะฮะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของโจทก์ที่จะฎีกา
อืม อืม
นะครับแต่ว่า โดย ผลของกฎหมายแล้วเนี่ยต้องห้ามฎีกา
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ โจทก์เนี่ยเป็นอัยการเสียเองนะครับรับรองฎีกาได้นะฮะรับรองให้ฎีกาได้
ก็ลองดูต่อไปนะคะเพราะว่าคุณนพดลท่าทางจะรู้จัก
ครับ
<laughs> คุณหญิงหมอพรทิพย์เป็นได้เป็นอย่างดีเพราะว่าติดตามตลอด <laughs> เหมือนเป็นเงาตามตัวอย่างที่ว่าค่ะ
เชื่อไหมครับว่าผมอัดข่าวหมอพรทิพย์จากคดีนี้นะฮะคดีเดียวนะไม่ได้ไม่ได้ไปรวมเรื่องสึนามิเรื่องอะไรนะครับคดีห้างทองเนี่ยสองร้อยกว่าชั่วโมงทาง
ค่ะ
TV
โอ้นี่อัดเทป record ไว้หมดเลย
ใช่ผมอัดไว้หมดเลยฮะ
และที่เขียนที่พูดที่อะไรต่างๆนานาคงมีเป็นปึ้ง
ทุกช่อง โอ้โหเป็นถ้าถ้าเอา clipping มากองเนี่ยสูงกว่าตัวผมถ้า clipping ข่าวนะฮะ
โอ้โห
ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ครับ
ท่าทางจะเอาจริง ค่ะ อันนั้นเรื่องคุณหมอก็ผ่านพ้นไปแต่ว่าเรื่องที่ว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับครอบครัวก็คือว่าวันที่หกน้องสาวสองคนก็คือคุณณฤมลกับคุณคนึงนิตก็มาขอขมาคุณนพดลเพราะว่า เมื่อก่อนนี้ก็ยังเข้าใจผิดว่าคุณนพดลก็มีส่วนในการฆ่าคุณห้างทองด้วย
จริงๆในตรงนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในการใช้จังหวะและโอกาสในเอากรณีของพี่ห้างทองมาจริงๆในครอบครัวเราก็มีข้อขัดแย้งก็คงไม่ต่างจากหลายๆครอบครัวนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ทีนี้ข้อขัดแย้งของเราดูเหมือนจะบานปลายเพราะว่า เหตุการณ์เสียชีวิตของพี่ห้างทองเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เลยได้ใช้จังหวะตรงนี้เข้ามาจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องของ การทุจริตของทรัพย์สินในกองมรดกในครอบครัว
อืม
นะฮะที่เป็นข้อขัดแย้งอันนั้นเป็นเรื่องจริงที่มีอยู่
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งจริงๆคดีนี้ผมเรียกว่าคดีห้างทองเนี่ยเป็นคดีโปรโมชั่นเอามากลบเกลื่อนคดีพวกนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีใครพูดถึงคดีตรงนี้ใช่ไหมครับ
อืม อ๋อ คอร์รัปชันที่ว่าไปยักยอกอะไรของสมบัติส่วนกลาง
ถูกต้อง
อ๋อ
อ่าฮะซึ่งคดีนี้จริงๆอยู่ขณะนี้อยู่ในชั้นศาลฎีกาซึ่งเป็นคดีที่สำคัญ
คุณ ค่ะ แต่ว่าเงียบอยู่เพราะว่าพี่ห้องทองห้างทองนี่กลบหมดเลย
ก็ ถ้าถ้าจำถ้าจำภาพได้เมื่อปีสี่เจ็ดนะครับอ่าจะอ่าเดี๋ยวนะฮะสี่เจ็ดเราตกลงปีสี่หกปีสี่หก มีภาพที่เราจับมือกันปริญญากับผมจับมือกันกลางศาลที่ศาลเอามาโปรโมทเป็นผลงานของศาลเลยที่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยคดีนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ไก่เกลี่ยกันเรียบร้อยได้เออทั้งๆที่แบบทั้งแบบ
แล้วไม่มีใครพูดถึงอีกเลยเพราะว่าคดีนี้มากลบซะจนสิ้นเลยใช่ไหมฮะนี่นี่คือเบื้องหลังที่แท้จริง
อืม ค่ะ
นะครับ
แสดงว่า